ตอนนี้เขาไปมองว่าไอ้ประสบการณ์คนเราเนี่ยผ่านชีวิตมาด้วยการบันทึกลงไปใน ลักษณะของม่านตาแบบมันจะมีลายอ่ะเหมือนลายมือเราอะฮะอะไรเงี้ยฮะ
อ่านเส้นลายมือ
อย่างนั้นแหละ ก็เหมือนกับลายมือนั่นแหละฮะศาสตร์เดียวกัน ลายมือ
ถ้าว่าลายมือนะ มันก็เป็น static
ครับเหมือนกันม่านตาก็
แต่เราใช้ปัญญาของเราไป เปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างอะไรอะไรของลายมือ แล้วก็มีความรู้ ในความรู้การเปรียบเทียบนั้น เป็นสถิติ
ครับ
สถิติมันก็มาจาก static นี่แหละ
เหมือนกัน
มันจาก static ที่มันเพิ่มขึ้น สถิติ
stat
มันก็มาจากสถิติที่เพิ่มขึ้นเป็นสถิติ สถิติเป็น static
เขาก็เก็บสถิติอย่างนั้นฮะเขาก็เก็บสถิติของม่านตาให้เก็บสถิติลายมือเหมือนกัน ครับอันเดียวกัน
ก็ไปอ่านไอตัว สถิติคือสิ่งที่มันบันทึกเหมือนกันมันเป็น static บันทึกคือการบันทึกคือการ static แต่มันบันทึกเอาไว้นิ่งๆก็เลยเรียกมันว่าสถิติ
ครับ
นี่เราเอาสภาวะต่างๆมาขยายความกันโอ้โห จากพยัญชนะแปลพยัญชนะมา สู่สภาวะกันอีกที วนไปวนมาเนาะ
นี่มาพูดถึงสถิติและก็งานวิจัย ก็งานวิจัยทำไมต้องมีก็เพราะพระพุทธเจ้าให้เชื่อกาลามสูตรผิดใช่ไหมคะในเรื่องกาลามสูตรที่นี่ถึงต้องมีวิจัยวิจโย
ให้เชื่อกาลามสูตร ให้เชื่ออย่างกาลามสูตร ในกาลามสูตรนั้นมันไม่ให้ระบุลงไปว่า อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในอะไร
งานวิจัยก็มีเกิดขึ้นสถิติมีปีนี้อีก30 ปีอาจจะไม่ใช่ก็ได้ นี้ก็ได้ก็มีการเปลี่ยนมีการลบล้าง
ใช่มันไม่เที่ยง
เพราะฉะนั้นวิจัยก็คือไม่เที่ยงแต่ในกรณีที่ผู้วิจัยเอามาบูรณาเพราะว่า หลักศาสตร์พระพุทธเจ้านั่นก็คือ 3,000 ปี แล้วก็ศาสตร์อันนี้มันก็มีแล้วจะทำอย่างไรให้เขามาเรียนรู้เรื่องทุกข์อริยสัจ ก็เพราะเขารู้ทุกข์ในตัวเองแล้วเขาก็จะมาเรียนรู้ทุกข์แต่คนที่ยังไม่รู้คนที่ยังไม่ถึงคนที่ไม่อยากมาเรียน ก็แล้วแต่เขาประมาณนี้นะคะ
ที่จริงแล้ว ถ้าสภาพสอง มีความมีกับความไม่มี ถ้าความยังมีอยู่ ก็คือยังเป็นทุกข์อยู่ ต้องเกิดความไม่มี ภาวะนั้นแล้วจึงจะ สิ้นทุกข์ไป อันนี้ก็เป็น ความหมายหรือตรรกะหรือความรู้คือจะสื่อภาษาแล้วแต่ ก็เข้าใจกันได้ เราก็พิสูจน์ตั้งแต่ก่อนนี้เราเคยไปมีกรรมกิริยามีความเกี่ยวข้อง และแถมยังมีความเสพความติดในสิ่งนั้น พอเราเลิก เกี่ยวข้อง เลิก สิ่งนั้นของเขาก็มีอยู่ในโลก ยังมีอยู่ในสมมุติทั้งหลาย แต่เราไม่เกี่ยวข้องเลย อนุปคัมมะ มันมี จนกระทั่งเราเองอยู่ในสภาพไม่มีได้กับสิ่งมีนั้น เราไม่ไปมีอะไรกับสิ่งมีนั้นเลย แต่เรารู้เราเห็นเพราะว่าเรามีประสาทรู้เรามีธาตุรู้มันยังมีธาตุรู้แล้วก็รู้ได้ ในโลกนี้มันมีอันนี้สิ่งนี้สภาพนี้ เราก็รู้ได้เราไม่ได้ตาบอดหูหนวกอะไร รู้ได้ดีเหมือนคนดีๆทุกคนน่ะ แต่เราไม่ได้มีการเกี่ยวข้องสัมผัส ปรุงแต่ง เป็นสุขเป็นทุกข์เป็นประโยชน์โทษ โทษก็ไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่เป็นกับเราเลย ศูนย์ เรารู้ศูนย์นี้ตั้งแต่เรายังเป็น เรารู้ความไม่มีความศูนย์หรืออนัตตาตัวนี้ตั้งแต่เป็นอย่างนี้ ในสภาพใดสภาพหนึ่งที่เรา ไม่มีแล้ว อนัตตากับมันแล้ว
ที่เรียกว่าตายก่อนตายเนี่ย
จะเรียกว่าตายก่อนตายก็ได้นี่แหละศัพท์ง่ายๆก็คือตายก่อนตาย เราพิสูจน์ความจริงอันนี้ได้เราพิสูจน์ความจริงอันนี้ได้
เข้าใจแล้ว ก็แสดงว่า อนุมัติให้ดำเนินการวิจัยต่อ
ก็เป็นการศึกษาก็อนุมัติเป็นการศึกษาจะทำยังไงให้คนเข้าใจได้
เรื่องนี้
ในความจริงถึงความจริงและความจบ
ก็เข้าใจคนที่เขายังไม่เข้าใจเพราะเขาไม่ได้มาอ่านเนื้อหาใน
เขาไม่ได้มาศึกษา
ทอง
อ่านแล้วเขาก็จะต้องพิสูจน์ด้วยตนเองจนถึงความจริง
เขาไม่ได้มาอ่านเนื้อหา ใช่ค่ะ
จนเป็นความจริงในตนเองเขาถึงจะจบอ่านเฉยๆก็ได้แต่รู้
ก็ ถ้างานวิจัยนี้ออกมาก็ไม่อยู่บนหิ้งค่ะงานวิจัยนี้
ตรรกะ
ไม่ใช่แน่นอนค่ะ
กาลามสูตรต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง